สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับลุยกันในเกม Ninja Alpha กันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปสุ่มกาชาการันตีเทพกันทุกตู้เลยในเกมนี้นะครับวันนี้ก็จะสุ่มเอาให้หมดเลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องนี้เลยกันแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ครับผ่านแฟนเพจของ Ninja Alpha ด้วยนะครับตัวเกมนี้ก็เป็น Ninja Naruto นะครับมือถือนะแบบ Turn Based นะครับมีภาษาไทยด้วยแล้วก็เล่นได้ทาง Android กับ iOS ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครกันนี่เลยตัวใหม่นะฮะตัว UR นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะนี่มันจะอยู่ในกิจตัวนี้ครับเป็น ฮาชิรามะเซนจูนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะแล้วก็ตัวที่2นี่อยู่ในตู้การันตีเทพครับจะมี ซารุโทบิฮิรุเซนกับโอโนกินะครับ2ตัวเลยอันนี้จะเป็นกาชาการันตีเทพเนาะตรงนี้นี่มีทั้งคู่เลยกดเข้ามานะครับเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเล่นกันตัวนี้นะครับตอนนี้ตัวเกมมีเติมคูณ40เท่าด้วยนะครับใครสนใจก็จัดมาเลยนะได้ point 40เท่าเลยนะครับแล้วก็นี่ที่ผมบอกไปเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับเป็นเพจของตัวเกม Ninja Alpha ก็ไปกดติดตามให้เขาด้วยนะตรงนี้ไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับเราจะเริ่มกันที่ตู้กาชาก่อนเลยปัจจุบันเดี๋ยวให้ดูทีมก่อน ปัจจุบันผมมีหลักๆเลยก็จะมีคากาชิ24ดาวนะตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมอัพดาวตันได้นะครับคากาชิ24ดาวนะตรงนี้แล้วก็ตัวที่2จะเล่นเป็น นี่ครับ ตัวมิรามะเซนจูนะฮะตัวนี้โคตรเก่งนะครับผมบอกตัวนี้นะครับอย่างโหด <laughs> โหดจริงนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทรุมินะครับตัวนี้สามารถอัพดาวได้ตัวนี้เป็นตัวละครแจกตั้งแต่วันแรกนะครับก็สามารถอัพได้นะตอนนี้ผมอัพมาถึง14ดาวแล้วแล้วก็ตัวถัดไปที่ผมเล่นอยู่เป็นอิทาจิซาซุโนะนะฮะตัวนี้ก็เล่นไปเรื่อยตัวนี้กำลังอัพดาวอยู่นะฮะ อะไรมาแล้วก็จะมีตัวนี้ที่ผมสุ่มกาชามารอบก่อนก็จะเป็นนากาโตะนะครับเอนโดเซนเซนะครับตัวนี้ก็ค่อยเล่นไป แล้วก็ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับเป็นจิระยะนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ที่ผมได้มาแต่ยังไม่ได้ปั้นเลยก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกัน ที่กาชาตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่ มาก็เดี๋ยวเอาฮิโรเซนกับโอโนกิก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันผมมีตั๋วอยู่ประมาณ500กว่าใบนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะฮะ มันการันตีแค่5ครั้งเองนะครับ จัดไปกิจกรรมมันอยู่7วันในกาชาเนี่ย นี่ เอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวเดิม โอเค10ครั้งแรกครับ ต่อมาก็10ครั้งที่2จัดเลย คือทุกๆการกด10ครั้งเนี่ยมันจะได้ SS 1ตัวอยู่แล้วนะครับทำไมผมได้ตัวไกลเยอะจังวะ มา ครั้งที่3ซูนาเดะตัวนี้เซ็กซี่อ้าวเฮ้ยออกเลยเหรอ3ครั้งเอง <laughs> โอ้ ออกก่อนการันตีด้วยอ่ะแจมเลย เดี๋ยวผมเลือก ซารุทบีก่อนละกันนะครับ นี่ Triple S นะฮะฮิรุเซน ซารุโทบิเลยฮะตัวนี้ก็อย่างเทพเลย อ่ะเราต้องมากดกันต่อนะครับที่การันตี50ครั้งใหม่ มาครั้งแรกเริ่มกันใหม่นะผมต้องกด2ครั้ง เอ้ยได้ตัวนี้บ่อยจังวะ ไม่ตกไกลเนี่ยบ่อยมากอ่ะ10ครั้งรอบที่2สำหรับตัวที่2นะจ๊ะ เอ้ย ตัวที่3ไอ้รอบที่3นะฮะ มาผมชอบมากเลยสุ่มกาชาเนี่ย ซึนาเดะแล้ว มาครั้งนี้ออกการันตีเลยไหมครั้งที่4อ่ะออกจริงด้วยเฮ้ย4ครั้งเหรอ โอ้โหสบายนี่โคตรประหยัดตัวเลยนะครับนี่โอโนกิครับ1ตัว อ่ะเฮ้ย โอ้ได้อีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะเรียบร้อย ส่วนในตรงเนี้ยที่ผมรีวิวไปก็แล้วแต่เลยถ้าคุณอยากได้ตั๋วเยอะคุณก็ซื้อเอา แถวลงแถวล่างแต่ผมอะความรู้สึกของผมคือผมพอแล้วนะฮะ ก็ที่จะซื้อเนี่ยก็จะมีแค่ด้านขวามือ มันจะเป็นตัว skin นะ เพราะไอ้ตรง ตัวดาวสีแดงอ่ะผมมีเยอะแล้วไง ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งล่างก็ไม่ต้องซื้อนะครับมันเปลือง point นะฮะ ไอตัวเพชรผมก็มี900คือเพชรผมมี 400,000 แล้วอะ ตรงนี้มันก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้านขวาเนี่ยต้องใช้นะครับเพราะมันจะมี skin เป็นรูปภาพอ่ะเดี๋ยวผมซื้อไว้ก่อน ป๊าบเข้ามาครับเรียบร้อย แต่ผมไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหนนะผมขอเช็คก่อนนั่น มันน่าจะเป็นไอคอนตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ต่อมาอีกตู้หนึ่งก็จะเป็น ตู้ตำนานมาเยือนนะฮะนี่ก็เป็น ฮาชิรามะเซนจูนะครับเป็นตัว UR ที่ผมรีวิวไปสำหรับตู้นี้เนี่ยนะครับมันจะต้องสุ่มทั้งหมด5ครั้งนะ50ครั้งนะครับก็คือ10ครั้ง5รอบเนาะแต่ว่าผมคาดตั๋วนะเดี๋ยวผมไปเอาตั๋วเพิ่มหน่อยผมจะลองสุ่มสัก40พอคิดว่าน่าจะออกก่อนการันตี ก็จะใช้ทั้งหมด 3,000 ใช่ไหม ข้างล่างเป็น point นั้นเดี๋ยวผมกดตัวนี้ก่อนเลย1688นี่มันจะได้ตัว ปลดล็อกรูปลักษณ์นินจาด้วยนะครับ เอ้าไปไหนเนี่ย อ่ะกดเลย ปรับ นี้จะได้80ใบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ก็อย่างที่ผมบอกคือผมจะสุ่มเอาแค่ตัวละครก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมไปพิจารณาดูอีกทีว่าจะเอาตัวละครซ้ำเพื่อเอาดาวด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง ครั้งที่2เนาะ ต่อมาจะเป็นครั้งที่3จัดเลยครับ ของดี เอ้ย มาแล้วเนี่ย ออกแล้ว นี่ไง ออกแล้ว เรียบร้อย 3 ครั้งนี่ไง โอ้โห ไม่น่าซื้อตั๋วเลย แม่งเอ้ย มันออกก่อนการันตีเว้ย โอ้โห โคตรสบายเลยฮะ เดี๋ยวเรารับของล่างก่อน ก็ได้เป็นพวกเศษมันนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไง ตัวละครอ่ะมันได้ง่ายนะครับ คุณมีตั๋วแค่ 30 ถึง 50 ใบ มันจะออกประมาณ 30 ครั้ง 40 ครั้ง แต่ว่าการันตีอ่ะ 50 ครั้ง ไม่มีหลุด 50 ครั้งแน่นอน แต่ผมว่าส่วนใหญ่จะได้ประมาณรอบที่ 3 นะครับ 10 ครั้ง 3 รอบเงี้ยก็จะได้นะครับ ก็อย่างที่บอกที่เหลือเนี่ย เราก็แค่ มาเอาเศษเพิ่มนะครับ มาเอาเศษเพิ่มเพื่อที่จะไปอัพดาวอัพอะไรก็ไปเรื่อยนะครับ ก็นั่นแหละ แนะนำก็ถ้าจะให้ตัวละครมันเก่งๆไปเลยเนี่ย ก็ต้องทำดาวเพิ่ม อย่างตัวละครเราได้มาแล้วเนาะ3ตัว เนี่ยก็จะมีตัวใหม่นะครับ นี่ตัวนี้เนี่ย คือถ้าจะให้เก่งเลยก็คือเนี่ยมันจะต้องมีปลดล็อก passive อย่างเงี้ย ต้องมี 7 ดาวถึง 10 ดาวอ่ะ ต้องอัพไปถึงประมาณ 10 ดาวถึงจะเก่งเห็นปะเนี่ยไล่อัพไปเรื่อยมันจะมีปลด passive อยู่2ครั้ง ก็ตีสัก 10 ดาวถึง 12 ดาว ส่วนใหญ่ผมจะอัพ 12 ดาวนะครับในตัวใหม่ที่เราได้มาเมื่อสักครู่เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เนี่ยเราได้มา2ตัวโอโนกิอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนวะจำชื่อไม่ได้ ที่เป็นระดับ Triple S เนี่ยตัวเนี้ยได้มา 3 ตัวนะฮะโอเคคร่าวๆเห็นไหมง่ายๆนะตัวนี้ไม่ได้ยากเลย ก็ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวก็ไปสุ่มเพิ่มเพื่อจะเอาเศษอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะกด นะครับ เอาแต้มไปเรื่อยนะครับ เอาอันดับเอาอะไร เอ้าได้แล้ว โอ้โห ได้เซนจู2รอบ <laughs> โคตรคุ้มเลยผมบอกแค่นี้เลย ตอนนี้อันดับผมขึ้นมาอันดับที่ 18 เนาะ ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยแล้วกันตัวนี้เนาะ